ข้าวกล้องหอมมะลิเกษตรอินทรีย์ จากศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ตามรอยพ่อ เนื้อนุ่มหอมอร่อยทานง่าย ขนาด 1 กิโลกรัม ราคา 120 บาทเท่านั้น
มาเปิดประเด็นกันค่ะ ทางด้านของวิษณุก็มีการโยนให้ตุลาการวินิจฉัยกันเอง ปมผู้พิพากษาร่วมม็อบ3นิ้ว สุดอึ้ง พบหมอเหรียญเคยหอบหลักฐานร้องสอบมาเกือบปีแล้ว จากกรณีที่ในโลกโซเชียลค่ะได้มีการแชร์ภาพในการชุมนุมของม็อบ3นิ้ว ซึ่งปรากฏภาพผู้ชายคล้ายกับนายวิชิตลีธรรมชโย ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา ในฐานะผู้ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งประธานแผนกคดีคำสั่งคำร้อง ขออนุญาตฎีกาในศาลฎีกา ร่วมการชุมนุมของกลุ่มราษฎร3นิ้ว ซึ่งก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะขัดจริยธรรมข้าราชการฝ่ายตุลาการหรือไม่ ต่อมาทางด้านของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวว่า รายการเล่าข่าวข้นเมื่อสักครู่นี้โดยคุณกนกและคุณธีระรายงานว่ามีผู้พิพากษาและระบุชื่อไว้บางช่วง ซึ่งก็ไม่ใช่ชื่อที่สมบูรณ์ค่ะ โดยระบุว่าผู้พิพากษาคนดังกล่าวเข้าร่วมแสดงตนในกลุ่มผู้เรียกร้องให้แก่ผู้กระทำความผิดมาตรา 112 โดยระบุว่าผู้พิพากษาคนดังกล่าวเข้าร่วมแสดงตนในกลุ่มผู้เรียกร้องให้แก่ผู้กระทำความผิดมาตรา 112 พร้อมระบุอีกว่าผมขอเรียนให้ทราบโดยทั่วกันว่าผมได้ร้องเรียนผู้พิพากษาคนดังกล่าวต่อคณะกรรมการตุลาการผ่านเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมา ทั้งนี้ผมได้ขอให้คณะกรรมการตุลาการตรวจสอบคุณสมบัติผู้พิพากษาท่านนี้เนื่องจากมีพฤติกรรมเป็นผู้ไม่เลื่อมใสในสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งผมได้นำสารร้องเรียนถึงเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมด้วยตัวผมเองเพื่อนำเสนอต่อคณะกรรมการตุลาการให้ตรวจสอบคุณสมบัติผู้พิพากษาท่านนี้ ผมได้ร้องเรียนต่อคณะกรรมการตุลาการว่าผู้พิพากษาคนดังกล่าวตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าคณะศาลฎีกามีทัศนคติค่านิยมตลอดจนมีพฤติกรรมอันเข้าข่ายเป็นแนวร่วมผู้ชุมนุมก่อความไม่สงบที่แสดงออกถึงพฤติกรรมการเป็นอริราชศัตรูโดยการแสดงออกของผู้พิพากษาคนดังกล่าวหน้าที่ทำการศาลฎีกาเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2564 พร้อมแสดงหลักฐานภาพถ่ายและการแสดงตนของผู้พิพากษาคนดังกล่าวหน้าศาลฎีกา ทั้งนี้ผู้พิพากษาคนดังกล่าวยังได้แสดงความคิดเห็นในสื่อสังคมออนไลน์โดยใช้นามว่าวิชิตลี ซึ่งความคิดเห็นนั้นเป็นไปในแนวทางที่ฝักใฝ่การเมืองที่เป็นแนวร่วมของอริราชศัตรูผมได้ขอความกรุณาจากคณะกรรมการตุลาการสอบสวนเพิ่มเติมซึ่งจะประจักษ์ชัดต่อคณะกรรมการตุลาการเองว่าผู้พิพากษาคนดังกล่าวมีทัศนคติค่านิยมตลอดจนมีพฤติกรรมที่เป็นไปในแนวทางฝักใฝ่การเมืองที่เป็นแนวร่วมของอริราชศัตรูเยี่ยงนี้ย่อมแสดงให้เห็นว่าผู้พิพากษาคนดังกล่าวหาได้เป็นผู้เลื่อมใสในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญด้วยความบริสุทธิ์ใจซึ่งถือว่าผู้พิพากษาคนดังกล่าวหาได้มีคุณสมบัติของข้าราชการฝ่ายตุลาการตามพรบระเบียบข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม พ.ศ. 2543 มาตรา 26 และจะนำมาซึ่งอคติในการปฏิบัติหน้าที่ในพระปรมาภิไธยซึ่งอาจไม่เป็นไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริตทั้งยังเป็นภัยร้ายแรงต่อพระมหากษัตริย์และหรือสถาบันซึ่งเป็นความมั่นคงของชาติ ทั้งโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจซึ่งจะนำมาซึ่งความไม่สงบสุขแห่งราชอาณาจักรส่งผลต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เนื่องจากภัยคุกคามต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ปรากฏต่อสาธารณะอย่างเป็นรูปธรรมร้ายแรงถึงกับมีการประกาศประทุษร้ายพระมหากษัตริย์ในที่ชุมนุมสาธารณะหลายครั้งหลายคราหากทุกสังคมไม่จริงจังหรือเอาใจใส่สังคมที่ตนเกี่ยวข้องแล้วสถานการณ์ภัยคุกคามต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จะทวีความรุนแรงจนเป็นเหตุแห่งความไม่สงบสุขภายในราชอาณาจักรไทยและอาจเกิดการสูญเสียชีวิตของคนในชาติด้วยเหตุผลดังความที่กล่าวผมจึงขอความกรุณาจากคณะกรรมการตุลาการได้โปรดตรวจสอบผู้พิพากษาคนดังกล่าวเป็นการด่วนหากได้ดำเนินการตรวจสอบแล้วพบว่าผู้พิพากษาคนดังกล่าวมีทัศนคติค่านิยมตลอดจนพฤติกรรมที่เป็นไปในแนวทางเดียวกันกับอริราชศัตรูแล้วได้โปรดดำเนินการตามประมวลวินัยหรือกฎระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้องโดยมิชักช้าทั้งนี้ผมไม่ได้รู้จักหรือมีความสัมพันธ์ส่วนตัวทั้งไม่เคยมีข้อพิพาทขัดแย้งกับผู้พิพากษาคนดังกล่าวมาก่อนแต่เมื่อพบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับผู้พิพากษาคนดังกล่าวแล้วเห็นว่าเป็นผู้มีคุณสมบัติอันไม่เป็นไปตามพรบระเบียบข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม พ.ศ.
2543 มาตรา 26 จึงร้องเรียนต่อคณะกรรมการตุลาการเพื่อดำเนินการตามประมวลวินัยหรือกฎระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้องต่อไป โดยวันที่ 23 ธันวาคม 2564 ผู้พิพากษาคนดังกล่าวได้แสดงตนเป็นไปในแนวทางเดียวกันกับอริราชศัตรู ดังที่ผมเคยร้องเรียนมาครั้งหนึ่งแล้ว เมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2564 ผมขอถามคณะกรรมการตุลาการว่าทำไมท่านทั้งหลายจึงปล่อยปละละเลย ไม่ดำเนินการกับนายคนนี้ ทั้งที่ผมได้ร้องเรียนเป็นลายลักษณ์อักษรต่อคณะกรรมการตุลาการเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2564 แล้ว คณะกรรมการตุลาการปล่อยปละละเลย ให้มีผู้พิพากษาผู้ปฏิบัติหน้าที่ภายใต้พระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ ฝักใฝ่อริราชศัตรูกันอย่างนี้กันได้อย่างไร เลวตระบัดสัตย์กันสิ้นดี ด้วยความไม่เคารพอย่างสูงสุด หมายเหตุ ความจำเป็นต้องปกปิดอักษรบางตัวของผู้พิพากษาคนดังกล่าว เพราะเกรงว่า Facebook จะระงับการใช้งานของผมนะครับ ผมไม่ได้เกรงผู้พิพากษาตัวนี้ฟ้องหมิ่นประมาทนะครับ ล่าสุดค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านของนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่าให้ฝ่ายตุลาการวินิจฉัยกันเอง ส่วนหากจะมีประชาชนไปร้องทำได้หากมีหลักฐานเป็นที่ประจักษ์สามารถให้สำนักงานคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมตรวจสอบได้ เนื่องจากเป็นผู้ดูแลประมวลจริยธรรมข้าราชการฝ่ายตุลาการโดยตรง ส่วนจะผิดวินัยข้าราชการตุลาการหรือไม่นั้น นายวิษณุกล่าวว่าขอให้กต.พิจารณากันเอง โดยเราจะย้อนไปเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2564 คณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรม มีมติเห็นชอบบัญชียกย้ายข้าราชการตุลาการชั้นผู้ใหญ่จำนวน 18 คน หนึ่งในนั้นก็คือนายวิชิต หลีธรรมชโย ขึ้นเป็นประธานแผนกคดีคำสั่งคำร้อง และขออนุญาตฎีกาในศาลฎีกาสำหรับนายวิชิต ลีธรรมชโยผู้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมือประหารคดีค้ายาเสพติด สมัยที่อยู่ศาลอาญา เคยสั่งประหารชีวิตผู้ค้ายาเสพติดรวดเดียว 19 ราย โดยมีเหตุผลในการพิพากษาประหารชีวิตว่าจะพิจารณาจากจำนวนของกลางว่ามีจำนวนมหาศาล ซึ่งตามสภาพและลักษณะแห่งความผิดนับเป็นภัยมหันต์ต่อมวลมนุษยชาติ อีกทั้งยังทำลายทรัพยากรมนุษย์บั่นทอนความสงบสุขของสังคมและเศรษฐกิจของชาติ ที่ตัดสินประหารชีวิตไปไม่ได้ทำตามกระแสหรือนโยบายของรัฐบาล แต่ได้ประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วว่าศาลจะรบกับยาเสพติดที่ผ่านมาก็ตัดสินประหารชีวิตจำเลยคดียาเสพติดมาโดยตลอด
สวัสดีปีใหม่ 2565 ปีขานปีเสือ ปีใหม่นี้นะครับ สถาบันทิศทางไทยมีสินค้ามากมายของพี่น้องชุมชนต่างๆทั่วประเทศที่จะมานำเสนอให้เราได้อวยพรกันด้วยสินค้าของชุมชน มีตั้งแต่ราคา 199 บาทไปจนถึง 888 บาท แพ็กเกจสวยงามนะครับช่วยกันสนับสนุนชุมชนช่วยสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยให้ยืนหยัดอยู่คู่สังคมไทยขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน มีความสุขทั้งร่างกายและจิตใจ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ